เมื่อดูแลสถานการณ์เป็นไปไม่ได้เราจะทำอย่างไรโรมบทที่สี่ข้อสิบเก้าบอกว่าความเชื่อของเขาไม่ได้ถดถอยเลยความเชื่อของอับราฮัมเมื่อเขาเผชิญความจริงที่ว่าร่างกายของเขาเหมือนได้ตายไปแล้วเพราะเขามีอายุราวร้อยปีแล้วและความจริงที่ว่าซาร่าก็ไม่สามารถมีบุตรเมื่ออับราฮัมได้รับพระสัญญาจากพระเจ้าว่าเขากับภรรยาคือซาร่านั้นจะมีบุตรชายสถานการณ์รอบตัวเขานั้นบอกว่าร่างกายของคุณก็อายุมากแล้วครรภ์ก็ไม่สามารถมีลูกได้แล้วครรภ์ของซาร่าไม่มีทางเป็นไปได้มันไม่มีวันจะเกิดขึ้นแต่ว่านี่คือกุญแจสำคัญอับราฮัมนั้นไม่ได้ถูกเคลื่อนไหวหรือหวั่นไหวด้วยสิ่งที่เขามองเห็นด้วยตาเขาไม่ได้พิจารณาดูที่สถานการณ์แต่เขาเอาตามองไปที่พระเจ้าและมองไปที่พระเจ้าและข้อพระคัมภีร์ตอนต่อไปบอกว่าอับราฮัมนั้นเติบโตขึ้นในความเชื่อและถวายเกียรติแด่พระเจ้า เขามีท่าทีแห่งความเชื่อเขามีท่าทีแห่งการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้ามองไปว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหนเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่และในที่สุดเขาก็ได้ลูกชายจริงๆที่ชื่อว่าอิสอัคแล้วคุณเชื่อและพูดพระสัญญาของพระเจ้าไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องอาจจะประสบสถานการณ์ที่ดูเหมือนกับว่ามันไม่มีทางที่จะสำเร็จมันไม่มีทางเป็นไปได้ฉันจะเปิดโบสถ์แต่ฉันไม่มีคนจะทำอย่างไรท่านอาจจะมองว่าธุรกิจของฉันสงสัยไม่เจริญแน่สุขภาพของฉันคงไม่ดีขึ้นลูกของฉันคงไม่กลับมาเดินในทางที่ถูกต้องแต่ถ้าพี่น้องพิจารณาแต่สิ่งที่พี่น้องเห็นด้วยตาสิ่งที่พี่น้องไม่มีสิ่งที่มาต่อต้านพี่น้องพี่น้องจะท้อใจและยกธงขาวเลิกลาแต่เราควรที่จะเชื่อต่อไปเราอย่าไปมองสิ่งที่เราไม่เห็นสิ่งที่เราไม่มีแต่นมัสการสรรเสริญพระเจ้าต่อไปอวยพรงานของพระเจ้าต่อไปขอบคุณพระเจ้าต่อไปและประกาศพระสัญญาของพระเจ้าต่อไปและในที่สุดพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานดีไหมครับข้าแต่พระบิดาเจ้าแล้วขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ฤทธิเดชของพระองค์นั้นสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ขอบคุณพระองค์ที่เราสามารถดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยสิ่งที่ตาเรามองเห็นเราขอบคุณพระองค์ที่เมื่อเราเชื่อต่อไปเราจะเห็นการยิ่งใหญ่ขอบคุณพระเจ้าเอเมน